วันนี้เราจะมาพันหม้อแปลงใช้เองนะครับ ใครสนใจก็ดูได้เลย ผม จะพันใช้กับพวกกล่อง control 72 โวลต์นะครับ เอาไฟบ้านเข้าไปแล้วก็แปลงให้เป็นไฟ DC แต่ผมจะพันออก 60 โวลต์ 20 แอมป์ ดูกันเลยครับเผื่อมีคนสนใจ 1 ให้เราเขียนเลขพวกนี้ไว้เลยครับ 5.8 5.58 7.5 แล้วก็ 500 และเครื่องหมาย square root เขียนไว้เลยครับ เขียนไว้ข้างบนเลยนะครับเตรียมเครื่องคิดเลขไว้ด้วย เพราะทำหม้อแปลงเนี่ยมันมี ตัวเลข เยอะแยะ แต่ถ้าเขียนตัวนี้ไว้ละต่อไปก็ เราจะมาทำไฟเข้า 200 ออก 60 โวลต์ 20 แอมป์ เราก็เอา 20 คูณ 60 20 คูณ 60 ก็เท่ากับ 1,200 VA ก็หม้อแปลงตัวนี้เป็น 1,200 VA รู้ละ 1,200 VA ต่อไปก็เราก็มาหา ขนาดแบบ ตามวิชาการเขาก็เรียกบับบินนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ เราจะมาทำว่าเราจะใช้กว้างยาวขนาดไหน วิธีนี่เลยครับ 1 กด รูท 1,200 เท่ากับแล้วก็หารด้วย 5.58 5.58 คือตัวนี้ครับ เท่ากับ 6.2 6 ก็หมายความว่าเราจะได้แบบมัน 6.2 นิ้ว 6.2 นิ้วก็คือตัวนี้ 6.2 รวมกันแล้วนะครับ เอาเนี่ยที่ผมเขียนไว้ กว้าง 2 ยาว 3.1 รวมแล้วก็ 6.2 นี่ครับ กว้าง 2 ยาว 3.1 ยาว 3.1 รวมกันก็จะเป็น 6.2 เพราะว่าผมมีแม่เหล็กเก่าอยู่นะครับแม่เหล็กเก่าตัวนี้มันกว้าง 2 นิ้วนะครับ ผมก็ต้อง เอาตัวนี้เป็นหลัก ครับได้แบบแล้วครับจบได้แบบมันแล้ว ต่อไปเราก็จะมาหา คำนวณรอบเราจะพันกี่รอบ สำหรับไฟ 220 โวลต์ มา 7.5 ครับ 7.5 มาจากไหน 7.5 คือตัวนี้ครับ มันเป็นตายตัวครับ เลขตัวเนี้ย 6.5 หารด้วย 6.2 เท่ากับ 1.2 คูณด้วย 220 โวลต์ เท่ากับ 264 264 รอบ ได้เลยครับ ตัวนี้เราลงไปเลย 264 รอบมาอธิบาย 7.5 เนี่ยมันค่าคงที่ หารด้วย 6.2 6.2 มาจากไหน 6.2 ก็คือมาจาก ขนาดของแบบ ที่รวมกันแล้วนะครับ ไม่งงนะครับไม่งง หารตัวเนี้ย หารด้วย 6.2 เท่ากับมาตัวเนี้ย คูณไฟเข้า220 โวลต์คือไฟบ้านเรานี่แหละ ไฟจะเข้านี่แหละครับ ได้รอบแค่นี้ จบไฟเข้าได้แล้วรอบได้แล้ว แต่ใช้เบอร์อะไรเบอร์อะไรต่อไปมาหาเบอร์ หาเบอร์นะครับ 1,200 1,200 หารด้วย220เท่ากับ 5.5 คูณด้วย500 500คือตัวนี้ ไม่งงนะครับดูซ้ำๆ หารด้วย500ก็เท่ากับ2750 Circular min ตัวนี้จะเราต้องมีตารางนะครับเนี่ยมาดูตาราง Circular min นี่ครับ เขาเรียกว่าหารออกมาตะกี้จะเป็น Circular min เท่าไหร่2750 2750เราหาที่มันใกล้เคียงนะครับ เอา2จุดนี่ครับ เพราะมันไม่มี2 3 0 4 2 3 0 4แล้วเป็นเบอร์ 18นี่ครับ เป็นเบอร์18นะเป็นลวดเบอร์18เราก็ใส่ ลงไปเบอร์18รอบ264แล้วก็เบอร์10รอบ264แล้วก็เบอร์18นะครับ ได้รอบ ได้เบอร์แล้วต่อไปก็มาหารอบทางด้านไฟออก หารอบทางด้านไฟออก ก็เอา60มาคูณ 1.2 เท่ากับ72เท่ากับ72รอบ โอเคเรามาลงไว้72ต่อไปก็มาหาเบอร์20คูณ500 20ก็คือ20แอมป์นะครับแล้วก็คูณ500ตัวเนี้ย ปุ๊บได้10,000 circular min 10,000 circular min เราก็เอาตารางมา10,000 circular min เราก็มาหาแถว circular min โอ้10,000 circular เอาเราเอาใกล้เคียงครับก็เจอตัวเนี้ย
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
10,800ครับ ก็เป็นเบอร์บืด เป็นเบอร์12ครับ เราก็ใส่เบอร์12ได้ครับ นี่แหละครับ ผมพันมาหลายตัวแล้วครับใช้เอง เผื่อใครอยากลองก็ ทำตามได้เลยครับ ใช้ได้แน่นอน ผิดพลาดก็นิดหน่อยๆวนของวนไม่เป็นไรครับใช้งานได้ ดูซ้ำๆครับ